สวัสดีครับ Srirachacamp นะครับวันนี้ผมก็จะนำชุดเสานะครับของ tarp นะครับหรือว่าเสาฟลายชีทนั่นเองนะครับมานำเสนอคุณลูกค้านะครับตัวนี้จะเป็นเสา tarp ขนาดใหญ่นะครับจะเป็นอลูมิเนียมนะครับผมเป็นเสา tarp แบบอลูมิเนียมเลยนี่น้ำหนักเบานะครับแต่เป็นเสาใหญ่นะแต่น้ำหนักก็เบาเป็นอลูมิเนียมอย่างดีนะครับสามารถปรับระดับได้นะครับเดี๋ยวผมจะ แกะออกมาให้คุณลูกค้าดูนะครับว่าปรับแบบไหนลักษณะของเขาจะเป็นยังไงนะครับรูปแบบเป็นยังไง ตัวนี้นะครับชุดนี้จะมี2เสานะครับ1ชุดต่อเสา2ต้นนะครับ ความยาวของเสานะครับจะอยู่ประมาณ2เมตร30 2เมตร40นะครับประมาณนี้นะครับผม ก็ราคาจะอยู่ 1,150 บาทนะครับสำหรับ1ชุดนะจะได้2ต้นจะเป็นเสาใหญ่เลยแข็งแรงทนทานนะครับสามารถปรับระดับได้ตามที่คุณลูกค้าต้องการเลยเหมาะสำหรับสายแคมปิ้งสายท่องเที่ยวนะครับที่เราไปเที่ยวในป่านะครับเราจะได้ tarp ชุดเสา tarp ดีๆนะครับเราอาจจะมีผ้า tarp แล้วแต่เราอยากต้องการเสาที่ใหญ่และแข็งแรงนะครับนี่ทางเราขอนำเสนอจะเป็น ชุดเสา tarp อลูมิเนียมนะครับหรือว่าเสาฟลายชีทนั่นเองนะครับแล้วผมแกะมาให้ดู นี่นะครับข้างใน ก็จะเป็นประมาณนี้นี่พร้อมซองใส่นะครับอย่างดี จะมี2ต้นนะครับ นี่เลยนี่ จะมี2ต้นแล้วผมจะลองต่อให้ดูนะครับผม จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับสีสวยนะครับเป็นสีแดงอย่างนี้เลย จะเป็นอลูมิเนียมนะครับไม่ใช่เหล็กนะเป็นอลูมิเนียมแล้วข้างในนะครับจะเป็นสายยางยืดเหมือน เสาเต็นท์ของเราเลยนะครับผมนี่จะเป็นสายยางยืด ความหนาก็ประมาณ3มิลนะครับเอาไว้ยืดได้เวลาเราต่อประกอบเก็บก็จะได้ง่ายๆนะครับผมและจำแอ้ไม่หายด้วยเพราะว่าเขาจะหลุดออกจากกันไม่ได้เขาจะอยู่ด้วยกันอย่างนี้เลย แล้วก็สามารถปรับระดับได้นะครับนี่ จะมีช่องให้จะเป็นล็อกปรับระดับ ตรงนี้ก็จะวางลงที่พื้นนะครับนี่กดลงไปที่พื้นเลย แล้วผมจะลองต่อให้ดูนะครับ ก็แล้วก็เกี่ยวอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ ก็ใส่เข้าไปเลยตามช่องเลยนะเขาจะมีล็อกให้นะนี่ล็อกอยู่ตรงนี้เราอยากได้ความสูงเท่าไหร่นะครับเราก็ปรับล็อกเอาเลย กดเข้าไปแล้ววางลงไปเลยนะครับ เขาจะเป็นล็อกของเขานะ นี่นะครับ แล้วก็ต่อกันขึ้นไปเลยนี่สวมเข้าไปอย่างนี้เลย สวมต่อเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้ว เราก็สามารถใช้งานได้เลยนี่นะครับ เนี่ยเราสามารถเลือกปรับระดับเอาได้นะครับนี่เราอยากได้ระดับไหนแล้วก็ กดปุ่มลงมาเลยกดแล้วก็ดัน ตรงนี้ลงมานี่เขาก็จะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับผม เราอยากได้ต่ำสุดแล้วก็เลื่อนลงมาอีก หรือเราอยากได้สูงที่สุดก็ ดึงขึ้นไปเลย นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเสา ฟลายชีทนะครับอลูมิเนียมนะครับนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ที่เก็บก็เหมือนเดิมนะครับ เอาอย่างนี้เลยแล้วก็พับเก็บลงมาเลย ดึงออกไปทีละท่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเหมือนแบบเสาเต็นท์ของเราเลยแต่ต่างกันแค่ เพราะจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ เสาขนาดใหญ่กว่าแค่นั้นเองจะมี2ต้นนะครับ นี่มี2ต้นอย่างนี้เลย สำหรับ tarp ที่ใหญ่ๆนะครับ ผมหรือว่าตัวผ้าฟลายชีทของเราใหญ่แล้วเสาของเราเล็กนะครับเราอยากต้องการที่เสาขนาดใหญ่แข็งแรงนะครับ ก็เราขอแนะนำเป็นเสาอลูมิเนียมน้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้เลย ราคา 1,150 บาทนะครับ มีบริการจัดส่งว่าจะเป็นโอนหรือปลายทางนะครับผม จะมีประมาณนี้ ลูกค้าท่านใดที่สนใจเสาอลูมิเนียมแบบนี้นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาที่เพจเราได้เลยทาง Srirachacamp นะครับ หรือว่าจะแวะเข้ามาชมที่ร้านเราเลยก็ได้นะผมที่ร้านเราก็ มีสินค้าอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเสาอลูมิเนียมเสาเหล็กธรรมดาหรือว่าเสาเล็กนะครับมีหมดนะครับก็จะเป็นชุดฟลายชีทนะครับ สามารถแวะเข้ามาชมกันได้นะครับ ทาง Srirachacamp นะสำหรับนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอชุดเสาอลูมิเนียมไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ